เรามาดูกันต่อนะคะที่ชลบุรีค่ะก็ได้มีการประชุมพิจารณานะคะอนุมัติวงเงินกู้สกยบ้านเขาซกจำกัดตามแนวทางพัฒนายางพาราทั้งระบบวงเงิน สามร้อย ล้านบาทค่ะ นายผลดำธรรมนะคะรองผู้ว่าราชการจังหวัดชลบุรีเป็นประธานในการประชุมคณะกรรมการนะคะอนุกรรมการบริหารโครงการสนับสนุนสินเชื่อสถาบันเกษตรกรตามแนวทางพัฒนายางพาราทั้งระบบระดับจังหวัดครั้งที่หนึ่งทับปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ค่ะโดยมีนายอดุลคงมั่นนะคะสหกรณ์จังหวัดชลบุรีให้การต้อนรับณห้องประชุมสำนักงานสหกรณ์จังหวัดชลบุรีจังหวัดชลบุรีนั้นมีสหกรณ์ที่มีความประสงค์ขอกู้เงินตามโครงการสนับสนุนสินเชื่อสถาบันเกษตรกรภายใต้แนวทางการพัฒนายางพาราทั้งระบบวงเงิน ห้าพัน ล้านบาทจำนวนหนึ่งแห่งประกอบด้วยสหกรณ์กองทุนสวนยางบ้านเขาซกจำกัดขอกู้เงินจำนวน สามร้อย ล้านบาทในอัตราดอกเบี้ยในร้อยละ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง ต่อปีเพื่อใช้เป็นเงินลงทุนในการก่อสร้างโรงงานผลิตยางแท่ง เอส ที อาร์ ยี่สิบ ในขณะที่กำลังการผลิตนั้น สามหมื่น ตันต่อปี ซึ่งจะทำให้สหกรณ์นั้นสามารถขยายตลาดได้เพิ่มมากขึ้นโดยเฉพาะกลุ่มลูกค้าภายในประเทศที่มีความต้องการยางแท่ง เอส ที อาร์ ยี่สิบ สูงขึ้น อีกทั้งเป็นการสร้างความเชื่อมั่นให้กับสมาชิกและคู่ค้าของสหกรณ์ ซึ่งสหกรณ์มีสมาชิกจำนวน เจ็ดร้อยสามสิบห้า ราย ถือว่าเป็นสหกรณ์ขนาดใหญ่ มีการดำเนินการธุรกิจจัดหาสินค้ามาจำหน่าย ธุรกิจรวบรวมผลผลิต น้ำยาง ยางแผ่น และธุรกิจแปรรูป ยางแท่ง ทั้งนี้นะคะตามการประมาณกระแสเงินสดปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ถึง สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบสอง สหกรณ์กองทุนสวนยางบ้านเขาซกจำกัด มีกำไรสุทธิทุกปี มีความสามารถเพียงพอที่จะชำระหนี้คืนตามแผนงานที่ประมาณการไว้ได้ค่ะ